ผลโพลล่าสุดระบุว่าพรรคประชาชนนำโดยคุณเท้งมาแรงไม่แพ้ค่าไฟทะยานครองใจประชาชน 46% ขึ้นแบบไม่ต้องพึ่งม.44 หรือป้ายโฆษณาตามเสาไฟฟ้า ในขณะที่พรรคเพื่อไทยซึ่งเคยผงาดอย่างสง่างามวันนี้ร่วงมาเหลือเพียง 11.5% การบริหารและสถานการณ์ที่เป็นอยู่แบบนี้ประชาชนเลยขอพักไว้ก่อน ลงจำได้สมัยก่อนมีแต่คนบอกจะเลือกเพื่อไทยเพราะอยากเห็นอนาคตตอนนี้อนาคตอาจจะยังไม่ถึงแต่โพลถึงจุดต่ำสุดไปแล้วจ้า ผลโพลยังเผยอีกว่าคนส่วนใหญ่เชื่อว่านักการเมืองต้องพูดตรงกล้าเผชิญหน้าไม่ใช่พูดทียิ้มทีแล้วมีคลิปหลุดตอนโทรหาลุงที่ต่างประเทศโพลออกมาแบบนี้กูว่าดันทุลังลากรัฐบาลไปอีกยาวพรรคประชาชนขึ้นแท่นความหวังของประชาชนส่วนพรรคเก่ากลายเป็นความหวังเก่าที่ประชาชนเริ่มทำใจเหมือนคนรอหวยออกแล้วโดนกินทุกงวดถ้าเป็นละครก็คงถึงฉากที่พระเอกต้องเปลี่ยนตัวแต่ถ้าเป็นการเมืองก็ถึงเวลาที่คนเปลี่ยนช่องนี่คือสัญญาณเตือนที่อดีตอาจขายไม่ได้อีกต่อไปถ้าปัจจุบันยังพูดไม่ตรงฟังไม่รู้เรื่องและตอบไม่ตรงคำถามแบบนี้อยู่นะจ๊ะ